น้องนั้นบอกแล้วยายว่าเขาบ่อยู่สมเขา แต่ใจมันมัก สิหาใจจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อคิดหมอเศร้ากะสาธุแม่ คันแม่นสายแดนแต่เก่าที่โศกเผาข้างเสาเท่าได้แฟนผู้บ่าว รุ่นน้องได้แม่ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
ผู้ใด
ส่วน
พุทธเจ้าเขาจะเว้าพร้อมกันครับ
แต่สิเว้าก็ยังใจตรงกันเนาะ
พี่น้องสิมายามผู้ใดบุ <laughs> ผู้ใดมักบ่าวรุ่นน้องยกมือสูงๆครับ อาดวังสะพุงคือสิโพดแท้ ผัวบ่มาแล้วทำเป็นมักบ่าวรุ่นน้อง เนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
เขาก็มักเด็กน้อยแต่เราไปจะไปมักผู้เฒ่าเนาะ เห็นว่าซ่า
มันก็ดีบ่คือกันดอกแล้วแต่พี่น้องเมืองเลยพี่น้องวังสะพุงเข้าเจ้ามักบ่าวรุ่นน้องมีแต่คอยละมักบ่าวเฒ่า บ่ได้ว่าเฒ่าหลายได้แม่
เออ
เฒ่าซ้ำไหน
คันว่ามักรุ่นอ้ายก็สิว่าอ้ายได้อีกล่ะคันว่ามักบ่าวเฒ่าก็ว่านั่นบ่คันได้เฒ่าอีกสิเอาแบบใดเนาะนี่เนาะ <laughs> จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะขอบคุณทางด้านผู้จัดด้วยนะคะมือนี้ให้โอกาสกับแอนอรดีได้มากยืนอยู่ทั้งเวทีหมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาจากเชียงคานค่ะอยู่ทางปุ่นก็มีคอนเสิร์ตคือกันลงเวทีแล้วก็ฟาวมาหาพี่น้องก็เลยบ่ได้ขึ้นโชว์ช่วงแรกกับอาย
ครับหลายคนตามมาจากอำเภอเชียงคานเนี่ยเพิ่งซื้อบัตรผ่านประตูเขามานะครับวันนี้มวลน้ำกันก็บอล่ำใจเกินร้อย
บ่ ค่ะ
เสียงระบบเสียงอาจสิเปิดได้เพราะเต็มที่เนาะนะครับตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่แต่ว่าเขาพยายามที่จะให้พี่น้องได้มวลเซนโฮเซลแล้วก็มีความสุขที่สุดนะครับ <laughs> แมนมอแม่โอสวาแน่เนาะ ครับเอาแอนอรดีฝากผลงานแล้วพี่น้องสิได้ฟังลำเลืองครับผม
ค่ะฝากผลงานติดตามไว้น้ำแน่นะคะคิวงานต่างๆการแสดงต่างๆทางด้านแฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจนะคะฝากพี่น้องให้การติดตามและก็สนับสนุนน้ำแน่ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ครับพี่น้องเอาสวดๆเนี่ย ยาวต่อกับลำเรื่องตะกอนของหมอลำใจเกินร้อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องแอนอรดีครับร่วมสร้างสีสันบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับมอบความสุขให้พี่น้องวังสะพุงพี่น้องเมืองเลยสำหรับคำขึ้นของมือนี้ครับขอบคุณคณะผู้จัดนะครับทีมงานปาร์ตี้เลยให้ความเมตตากับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับพร้อมกับน้องแอนอรดีครับมีโอกาสนำคารวะความสุขมอบให้พี่น้องแฟนๆสำหรับค่ำคืนของวันนี้ครับผ่านไปครับกับน้องแอนอรดีมอบความสุขให้พี่น้องเนาะพี่น้องครับวันนี้เราจะมาเข้าสู่บรรยากาศรับเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นครับนิทานใน
เนียนเข้ามาเยือนเยือนแต่พี่ยังโกหกหลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกรู้อยู่เต็มอกว่าน้องมี ข้อมูล กะยาที่สวนได้เรื่องที่ชายนั่งมองว่าแม่นายมีแฟนอย่าอยู่สบายไปขอยาสิตัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวแล้วไปยังจะตัวน้องลาเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองน้ำเป็นแม่ค้ากับสดเขาอยู่ในคมคำสอยนั่นไงเขาอยู่ในคมคำสอยนั่นไง อ้าวคนสี่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าคอยไก่ คนที่ให้อยู่กับมาลาไซเป็นลูกสาวลูกไม้หน้าตามา คงบุญรวบรวมมาแล้วแล้วล้วนแต่เป็นนักข้อมูลรวบรวมมาแล้วแล้วล้วนแต่เป็นนักข้อมูลอยากรักพี่กลัวบุญเราพอคุณ มีแฟนมากมาย อย่ายาที่สวนได้เรื่องที่ใช้นะบอกว่าแม่นายมีแฟนแล้วอย่าอยู่สมานไปขอยาสิตัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวอ้าวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวแล้วไปยังจะตัวน้องลาเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองน้ำเย็นแม่ค้ากับส่งเขาอยู่ในคมคำใส่นั่นไงเขาอยู่ในคมคำใส่นั่นไง คนสี่ที่สามตามมาบอกว่าศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่หาอยู่กับมาลาไซเป็นลูกสาวลูกไม้หน้าตามาคงบุญรวบรวมมาแล้วแล้วล้วนแต่เป็นนักข้อมูลรวบรวมมาแล้วแล้วล้วนแต่เป็นนักข้อมูลอยากรักพี่กลัวบุญเพราะพ่อคุณ มีเมียมากมาย พิเศษ สำหรับพี่น้องเมืองเลย ขอบคุณค่ะ ขอเสียงดังๆได้จ้า เสียงเมิดแล้วบอก งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันฝากส่งความรักแน่ ยังจำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้องต่างเจ้าของตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอดเสื้อหน้า กัน คิดถึงพี่ทุกวันลูกเมืองเลยที่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มากับพัญญาลูกติดแลนหนีซื่อๆนี่แหละ น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทักที่รักคงกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไมไม่แน่จริง ร้ายกว่าลิงงอคนร้ายกว่าลิงงอ คน เสียงดังดนดนเสียงดังดนดนมาแล้วพาคนมาพออีพีกับโซฟีทวีมือเท่าเห็นเจ้าแห่งนมอันประพอมาถึงพี่มีเมียแค่ปัดเหงื่อและเคยวันเชียหันปันเนื้อหัวก่อยหัวพอพี่ตายเพิ่มใจแน่นวางสวง งานดอกไม้เมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินกับแฟนหลายคู่ เขาชมเมียงูดูรถไถทางน้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไม้ปีนี้เหงามากอยากได้แฟนมาควงเอาไม่เด้ เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย ปีกลายอายเคยเสือปีกลายอายเคยเสือกับปีข้าถุงฟ้ากองสำตรงกับกระบอกที่สวยน้องบ้านปีหน้ายังเพิ่งอ่ะซื้อลูกตาลให้น้องกินหวานคงซื้อบักม่วงให้น้องกินหลายหน่อยซื้อกระบวยให้ไปทานน้ำเองลอดช่องตามแทงก็แขนน้อง ก็แขนน้อง เออเออเออละนะ
สาวเลยยังรอ
รอผู้ใด
รอผู้บ่าว
ลมพัดตึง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  กำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไพเอ่ยว่าบอกเคยสิคิดถึงแฟนยกมือขึ้นมาอายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนพอหนุ่มขอนแก่นนะภาวะพวัง ลมพัดต่อ ใบตองว่าน้องไหวสันยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะย้อนคืนหลัง ดึกเดือดยังตื่นเพราะว่าหัวใจแม่ว่าแทบเป็นบ้าคลั่งหนาวตายน้องพอประทังแต่หนาวฟังมันต้องหวน น้ำหมอกย้อยน้ำไม้ พรำพรำเลยหนาวก็เฉยพอได้น้องนอนใจ น้อง ขอ ทางนอกก็อยู่เป็น น้อยย้อยยำตาไปทาง น้อยดอก ตาน้อย กำพูกระดิ่งเขตเลยช่วยว่าน้อยลงเจ้าเอ๋ยบอกสาวเลยขอโทรมา ไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมาสาวชาวเมืองเลย